สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน เจอกันกับคลิปวิดีโอการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ของโรงเรียนบ้านแหลมดินอัสนันท์อุปถัมภ์ของชั้นป.1 นะคะ เมื่อวานเด็กๆคงเรียนเรื่องสถานการณ์การลบไปแล้วจำได้ไหมคะว่าสถานการณ์การลบแบบไหนที่เรียกว่าสถานการณ์การลบ คงนึกอยู่ใช่ไหมเอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบ ถ้านักเรียนจำได้ คุณครูได้สอนโจทย์ปัญหาการบวกไปแล้ว และโจทย์ปัญหาการบวกและการลบก็ไม่แตกต่างกัน แตกต่างเพียงแค่เราจะนำมาบวกหรือลบกันเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของโจทย์ปัญหาจำได้ไหมคะว่า โจทย์ปัญหาต้องประกอบไปด้วย ส่วนที่โจทย์ บอก และส่วนที่โจทย์ถาม ถ้านักเรียนรู้ว่า ส่วนไหนคือส่วนที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอก ส่วนไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนก็สามารถที่จะวิเคราะห์โจทย์ได้ค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนดูข้อต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ ใครอ่านได้อ่านได้เลยนะลูก มออีมี บออะทรบัตร มีบัตรรำวง10ใบ ขออายโยขาย ปอไอไป ขายไป6ใบ เหลือบัตรรำวงกี่ใบ อ่านโจทย์อีกครั้งนะคะ มีบัตรรำวง10ใบ ขายไป6ใบ เหลือบัตรรำวงกี่ใบ สิ่งแรกก็ถามว่า ไหนคือส่วนที่โจทย์ถาม อันไหนคือส่วนที่โจทย์ถามคะ ส่วนที่โจทย์ถามก็คือส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ด้านหลังของประโยค นะคะ นี่คือโจทย์ ส่วนที่โจทย์ถามก็อยู่ในส่วนนี้คือส่วนท้ายๆ ส่วนหลังๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเหลือบัตรรำวงกี่ใบ นะคะ แล้วส่วนที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกล่ะ สิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรคะ โจทย์ก็บอกว่า มีบัตรรำวง10ใบ ขายไป6ใบ นี่คือส่วนที่โจทย์บอก แล้วเราในข้อนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ จำได้ไหมคะว่าสถานการณ์การลบข้อแรกก็คือการเอาออก ถ้าเราออกไปเรียกว่าการลบ ข้อนี้อยู่ในสถานการณ์การลบใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้อยู่ในสถานการณ์การลบนะคะ ข้อนี้อยู่ในสถานการณ์การลบค่ะ นักเรียนดูนะคะ เราสามารถทำได้โดยเอา10เอาออกไป 6 นั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะสามารถเขียนได้ว่า 10 ลบ 6 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เรามีอยู่ 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่ 10 เอาออกไป 6 ก็วงกลม เอาออกไป 6 เหลือเท่าไหร่คะ นับค่ะ 1 2 3 4 ก็เหลือบัตรรำวง 4 ใบ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย เห็นไหมคะ นาทีคุณครูรายงานตัวแล้วเปิด โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูสไลด์ต่อมา ดูเรื่องโจทย์ปัญหาของเราต่อนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์ถามเมื่อกี้มีบัตรรำวง 10 ใบ ขายไป 6 ใบ เหลือบัตรรำวงกี่ใบ โจทย์ถามว่า เหลือบัตรรำวงกี่ใบนั่นเอง โจทย์บอกอะไรคะ สิ่งที่โจทย์บอกคุณครูบอกไปเลยว่าจะอยู่ในส่วนต้น ส่วนลำดับต้นๆของประโยคของโจทย์นะคะ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีบัตรรำวง 10 ใบ ขายไป 6 ใบนั่นเอง แล้วเราหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราก็เอา 10 นะคะ บัตรรำวง 10 ใบ เอาออกไป 6 ใบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 10 ลบ 10 ลบ 6 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปคำตอบได้ว่า 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ดูข้อต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีคนมารำวงอยู่นะคะ บโอนบน บนเวทีรำวง มีผู้ชายกี่คนคะ 1 2 3 3 คนนะคะ และผู้หญิงกี่คนลูก 1 2 3 4 มีผู้หญิง 4 คน มีคำถามถามว่ามีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คนนะคะ บนเวทีรำวง มีผู้ชาย 3 คน และผู้หญิง 4 คน มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คน ในข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรคะ เราก็มาดูซิไหนที่เป็นคำถาม กี่คนเท่าไร กี่ตัวกี่คนที่เป็นคำถามก็เป็นโจทย์ถามหมดเลย โจทย์ถามว่ามีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คนนะคะ มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คน แล้วโจทย์บอกล่ะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ เห็นไหมคะ จะอยู่ในส่วนต้นของประโยค ส่วนที่โจทย์บอกคือ บนเวทีมี บนเวทีรำวงมีผู้ชาย 3 คนและผู้หญิง 4 คน นั่นคือส่วนที่โจทย์บอก ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้อย่างไรคะ แล้วก็เอาจำนวนที่เป็นจำนวนมากกว่าเป็นตัวตั้ง มากกว่าน้อยกว่า เป็นสถานการณ์การลบไหมคะ เป็นค่ะ และก็อยู่ใน ข้อที่ 2 ก็คือมีการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า และมากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ เรียกว่าสถานการณ์การลบ ประโยคสัญลักษณ์สามารถเขียนได้ว่านำตัวที่มากจำนวนที่มากกว่าก็คือ 4 ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ 3 สามารถเขียนได้ว่า 4 ลบ 3 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ สามารถตอบได้ว่ามีผู้หญิงพอ4ลบ3แล้วมีอยู่4ลบออกไป 3 1 2 3 เหลือ 1 แปลว่ามีผู้หญิงเห็นไหมคะ ผู้หญิง 4 คน ผู้ชาย 3 คน ถ้าเราใช้การจับคู่เปรียบเทียบ ก็จับคู่ผู้ชายผู้หญิง จับคู่ผู้ชายผู้หญิง จับคู่ผู้ชายผู้หญิง แล้วก็มีผู้หญิงที่ไม่มีคู่ แปลว่าผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย 1 คน แล้วก็ตอบว่าอะไรคะ มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย 1 คนนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะ เวลาตอบให้นักเรียนเขียนด้วยตัวเลขไทยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูการบ้านของเรากัน การบ้านของเราให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิด นะคะ เปิดโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ในหน้าที่ นะเท่าไหร่เอ่ย อยู่ในหน้าที่ 93 และ 94 นะคะ 93 และ 94 นักเรียนดู การบ้านที่คุณครูให้นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 1.1 ก็บอกว่าชออะนอฉัน มออีมี ฉันมีขนม 8 ชิ้น หอไอไหไม่โทรให้ เพื่อน กินไป 5 ชิ้น ฉันเหลือขนมกี่ชิ้น ฉันมีขนม 8 ชิ้น ให้เพื่อนกินไป 5 ชิ้น ฉันเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าโจทย์ถาม ข้อไหนคือโจทย์ถาม นะคะ ในหน้านี้ต้องเขียนโจทย์ถามและโจทย์บอกด้วย โจทย์ถามถามว่าอะไรคะ ฉันเหลือ ขนมกี่ชิ้น นี่คือส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์บอกล่ะคะ โจทย์บอกก็คือ ฉันมีขนม 8 ชิ้น ให้เพื่อนกินไป 5 ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้อย่างไร แล้วก็เอาเลยคะจำนวนที่มากกว่าคือ8 ลบ 5 เท่ากับสี่เหลี่ยม เวลาตอบฉันเหลือขนมกี่ชิ้นทำอย่างไรคะ 8 มีอยู่ 8 ลบไป 5 นะคะ 8 ลบออกไป 5 1 2 3 4 5 เหลือ 3 ชิ้นก็ตอบเลขไทยนะคะ ดูหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะค่อยนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์เอาจำนวนการลบนะคะเอาจำนวนที่มากกว่าลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่าแล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะเหมือนข้อ1คุณแม่ซื้อขนมมา5ชิ้นคุณพ่อกินไป4ชิ้นเหลือขนมกี่ชิ้นข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะแต่เราไม่ต้องเขียนลงไป นะคะสิ่งที่โจทย์บอกคือคุณแม่ซื้อขนมมา5ชิ้นคุณพ่อกินไป4ชิ้นนะคะสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามไม่ต้องเขียนเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์เอาเลขอะไรมาลบกันได้คำตอบเท่าไหร่คะในข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า5ลบ4เท่ากับสี่เหลี่ยมตอบเหลือเท่าไหร่คะ5ลบไป4 1 2 3 4เหลือขนม1ชิ้นนั่นเองเด็กๆตัวเลขไทยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ